ก็กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านนะครับมาพบกับผมจักรีนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มชุดซาสึเกะกันนะครับ ชุดนี้นะครับคุณดู โอ้ย แล้วผมก็จากคลิปที่แล้วผมก็เอาชุดนารูโตะไปนะคุณดูชุดนี้เลย ก็ดวงดีกันไม่ได้ต้องหาชิ้นที่ห้านะคุณดูอ่ะ วันนี้มาสุ่มซาสึเกะกันซากุระผมก็ซื้อไปแล้วนะคุณดูนี่เลย ได้ทำคลิปซื้อซากุระนี่เสื้อซากุระคุณดูผมได้ลดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ นี่ซากุระคุณดู ป่ะวันนี้เราไปสุ่มซาสึเกะกันต่อเมื่อกี้เมื่อเช้าเลยคุณดูผมสุ่มฟรีได้ร้อยโทเค็นแบบงง แบบมันมีให้สุ่มฟรีแบบสุ่มเพชรอะเออ ไม่รู้ว่างบพันสองผมจะออกไหมนะ วันนี้ไม่ได้เติมเพิ่มมาดิ คือมันเหลือจากครั้งที่แล้วอะคือ คือมันเหลือจากอันนี้แลกไม่ได้หรอคุณดู ช่างเหอะคุณดูปะมากันดีกว่าสำหรับชุดซาสึเกะวันนี้ หนึ่งสองสามไอ้ โอ้ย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  โอ้โหยังไม่มาคุณดู ทำไม ปั๊บ มาหรือเปล่าเฮ้ยได้กล่องปืนว่ะคุณดู โอ้โหบวกอีกสามได้กล่องปืนมาสิบกล่องแล้วคุณดู เดี๋ยวสุ่มนี้ก่อนดีกว่า เจ็บเพชร โอเค โอเคคุณดู โหจะไหวไหมเนี่ยคุณดูปิดอันนี้เนาะ ปั๊บ โอ้โหโอ้โหมาไหมเนี่ย โอ้โหยากเอาคนดูเหลือแค่นี้เนี่ย โอ้โหบวกอีกแปดเลยได้กล่องศพมานะคนดู โอเคครับ แล้วต่อคนดู ปั๊บ โอ้ขาดอีกนิดเดียวคนดู ไหวไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บมาเหอะมาเหอะมาเหอะนะ โอ้ยี่สิบกว่านิดเดียวคนดูไป เฮ้ยเหมือนอันนี้จะออกเลยนะคนดูของศพอะ โอ้ยแค่นิดเดียว สองที โอเคคนดู ขาดอีกแค่แบบ อีกแค่ยี่สิบอันน่ะ ไอ้ ยี่สิบอัน สวยสวยสวยถึงไหมเนี่ย โอ้โหนิดเดียวคนดู เท่าไหร่อ่ะ อีกสาม หนึ่ง สอง สาม โอเคครับคุณดู วิพันสองก็ได้พอดีนะชุดซาชุดซาสึเกะคุณดู มาแล้วครับ ชุดนี้หมดพลังประมาณพันสามนะคุณดู ผมดวงดีด้วยแหละ โอเคครับแลกกันเลยนะคุณดู โอ้โห มาแล้วซาสึเกะคุง โอเคครับคุณดู ประมาณพันสามนะชุดนี้ เยี่ยมยอด ผมดวงดีด้วยที่ได้รอยเธอขึ้นอ่ะ มาเรามาใส่กันดีกว่าคุณดู ซาสึเกะคุงนี่คุณดูโคตรเท่นะ ซาสึเกะหัวนารุโตะหวย เก็บต่อนะคุณดูอีกชุดเดียว เราก็จะได้ท่ากบสุดเฟี้ยวโอ้โหดูดิ ชื่อโคตรเท่อะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณดูเจอกันครับคลิปหน้าผมจะสุ่มอะไรต่อไปดูนะคุณดู